พงศาวดารภูตเทพตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ใช่แล้วข้างนอกนั้นคือผืนฟ้าผืนดินอันกว้างใหญ่ไพศาลไร้ที่สิ้นสุด ขอเพียงก้าวเดินออกไป พวกเราจึงจะสามารถล่วงรู้ได้ เมืองกอลี่เป็นเพียงเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในโลกใบเล็กสีฟ้านี้ เป็นสถานที่ที่เล็กจ้อย เล็กจ้อยมากๆ ส่วนโลกใบเล็กก็เป็นเพียงโลกเล็กๆใบหนึ่งในระหว่าง สามพัน โลกธาตุขนาดเล็ก และโลกหลงซีแดนมังกรก็เป็นเพียงโลกใบหนึ่งในกลุ่ม สามพัน โลกธาตุใหญ่ พวกเราในอดีตช่างเหมือนกบในกะลายิ่งนัก อะไรกันนะ นั่นเป็นทิศทางของตำหนักเจ้าเมือง
เนี่ยหลี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน เหมือนข้าจะสัมผัสได้ว่าค่ายกลที่เข้าสู่โลกแห่งคุกมืดเกิดการระเบิดน่ะ
ค่ายกลเข้าสู่โลกแห่งคุกมืดอย่างนั้นเหรอ ต้วนเจี้ยน พวกเราไปดูกันเถอะ เขตอาคมถูกทำลายแล้ว เนี่ยหลี่ประตูสู่โลกแห่งคุกมืดถูกทำลายจนสิ้นแล้ว ทำยังไงดีล่ะ ต้วนเจี้ยน ไม่นะ ระวัง มีพลังปราณน่าสะพรึงกลัวเป็นที่สุดสายหนึ่ง
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
โอ้โห เพิ่งเดือดกันไม่กี่ตอนที่แล้วนะครับ กลับมาเดือดอีกแล้วนะครับ จักรพรรดิคงหมิงอย่างแน่นอนนะครับ ที่จัดการอย่างนี้ แต่เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกที ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ